สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้มารีวิวเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญของรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญสะสมเก่า เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง รัชกาลที่ห้า พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามนะครับ เก่ามากนะครับ นี่นะครับ เป็นรอสอนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดแห่งเหรียญนะครับ เห็นมีการประมูลกันแล้วครับ ประมูลเริ่มต้นราคาล้านหกเลยนะครับ ใครมีลองไปดูที่บ้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้รอสอหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ มีสองเหรียญนะครับ เหรียญนี้หนึ่งหนึ่งสี่หรือหนึ่งหนึ่งห้านี่ครับ เก่ากึกเลย นี่นะครับ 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 เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ มีสองเหรียญนะครับ เนื้อทองแดงเก่า เริ่มประมูลกันล้านหกแล้วนะครับ ใครมีลองไปดูที่บ้านท่านนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ